สวัสดีครับ
อีสานบ่เจ้าค่ะ ทุ่งนา น้ำไหลสดชื่นมากๆค่ะ
สดชื่นบ่พี่น้อง
ชื่นมาก
<laughs> ธรรมชาติธรรมชาติยังไงล่ะ
มาหาเก็บผักใกล้สูญพันธุ์ค่ะ เด็กปัจจุบันไม่รู้จักนะคะ
ผักอันนี้แซ่บอีหลีนะพี่น้องนะแบบน้ำทงไฮทงนาเฮานี่แหละนะถ้าบ่อุดมสมบูรณ์อีหลีถ้ามีสารเคมีผักอันนี้สิบ่เกิด <laughs> ผักใต้น้ำปลอดสารดอกสวยกินแซ่บนี่ก็สิดอกมัน เบิ้งก่อมันเป็นคล้ายๆผักกาดเลยนะพี่น้องนะเห็นบ่ คล้ายๆผักกาดเลยนี่คืออยู่ใต้น้ำนะครับเดี๋ยวสิส่วนให้เบิ้งเลย ส่วนเข้าไปใต้เงาใต้นั่นมันเลยนะครับเดี๋ยวก็สิโอ้มันเป็นงามเนาะพี่น้องให้ก็ผักกาด ดึงวืดดึงขึ้นมาทั้งกอ นะครับวุบโว้ นี่แหละคือผักโหบเหบหูบหีบหรือสโตวา <laughs> งามคักแซบอีหลีนะพี่น้องนี่แซบกินได้ถึงก้านใบดอกกินได้เบิดเลยนะครับอู้ วบ เยอะแยะเต็มไปเบิดเลยนะพี่น้องเนี่ยโอ้โหให้ก็ผักกาดใต้น้ำนั่นแหละนะครับโอ้หลายคักอีหลีเลยนะครับแล้วมันก็ลักษณะคือว่าอะไรนะครับเนี่ยให้ก็ผักกาดน้ำแบบมันอยู่จมน้ำเลย สวยงามสวยงามเต็มพืชหนองไปเลย ดอกก็สิเต็มหนองอะญะไปเลยดูล่ะ โอ้ยขาวงามอีหลีนะครับนี่คือดอกของมันน้ำใสไล่สารผักกะโตวาจังสิเกิดได้นะพี่น้องถ้ามีพวกนั้นผักกะโตวาบ่มีทางเกิดเลยนะครับอันนี้ปลอดสารอหย่างต่างๆเลยแหละนะครับน้ำนี่ใสปิ้ง <laughs> บุล่ะเห็นทอดดินบุล่ะเห็นทอดป่าลอยอยู่ข้างล่างบุล่ะสุดยอดอีหลีนะครับผักกะโตวา <laughs> โอ้ มันก่อใหญ่นะพี่น้องเนาะ ก็สิบ้วยขึ้นเลย วุบ นี่ จากในน้ำก็สิออกนั่นแน่นี่ขึ้นมานี่เขียวอมม่วงน่ากิน <laughs> แซ่บกรอบอีหลีนะพี่น้องอันนี้นะ เด็กรุ่นใหม่นี่บ่รู้จักดอกถ้าคนรุ่นใหม่ก็บ่เคยกินจ้อยบางคนเนี่ยบ่เคยกินดอก <laughs> ว่าอันนี้คือของแซ่บทำอะไรคะคนสวย
ล้างผักกะโตวาค่ะ นี
<laughs> ล้างผักนะพี่น้องผักกะโตวา
่ ผักก็สวยมากๆด้วยค่ะ
ล้างอยู่หม่องน้ำไหลอีกตั้งหากเลยเนี่ย่น้ำทายเทตลอดเลยนะครับสุดยอดอีหลีพูล่ะเดี๋ยวสิให้อีหล่าลองซิมอีกมื้อนี่เฮา
นี ทางน้ำไหล โอ้ชิมอีกแล้วเดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจัดไป
ได้เลยค่ะ
ว่ามันสิแซ่บมีรสชาติจังใด
ก่อนไหนก่อนคะดอกหรือว่าใบดีคะแต่
เอาดอกก่อน
ดอกเหรอคะแต่บิ๋มอยากกินใบเห็นใบเขาแบบดูใสๆน่ากินค่ะ
ฮะไปมันคล้ายๆผักกระดาษอย่างนั้นนะครับก็เอา
เนี่ย เหมือนสลัดบิ๋มว่าเหมือนสลัด
เหมือนผักสลัดนั่นนะเอาซิม <laughs> โอ้กินคำโปมเนาะ ใบหนึ่งคำเดียว มันเป็นรสชาติจังได
กรอบอร่อยค่ะไม่ขม
มันก็สิจืดๆซื่อๆนะครับ
หวานปลาล่ำปลาล่ำ
แล้ว
มีกลิ่นหอมของดินนิดหน่อย
อันนี้กินกับหยังจังสิแซ่บ
ป่นค่ะ
ป่นลาบก้อยอิหยังได้เบิดเลยนะพี่น้องกับแก้วก็ได้เบิดนะครับ
ได้หมดค่ะ ได้หมดค่ะ อร่อยมากค่ะอร่อยจริงกรอบ
เอากินหมากมันดูกินดอกมันดู เนี่ย <laughs> โอ้มันของแซ่บบ้านเฮานะพี่น้องเนาะแต่สิจังซี่เลยนี่แหละ เอาอีกซะนะโชว์เหรอโชว์เหรอกินเลย บ่ต้องไปโชว์กินโลดเป็นผักเป็นมีแล้วนี่ใส่อหย่างได้แน่อีหล่ะผักอันเนี้ย
ใช้ตกแต่งเพื่อความสวยงามเช่นในแบบ กระถางเลี้ยงปลาหรือว่าบ่อปลาหรือว่าตู้เลี้ยงปลาสวยๆอะค่ะ
แม่นครับกะสิจังสั้นก็ได้นะครับ
หูบหีบโหบเหบสันตวา กระโตวาแล้วแต่พื้นที่ไหนเขาเรียกกันนะคะ
แล้วแต่มองอื่นมองใดสีเอื้นจังใดนะพี่น้อง
ค่ะภาษาท้องถิ่นใช้เรียกไม่เหมือนกัน
แต่ที่แน่ๆคือผักอันนี้มันหายากแล้วก็ค
หายากค่ะแซ่บด้วยค่ะ <laughs>
นไอ้ปัจจุบันนี่บ่ใครรู้จัก
ไม่ใช่ว่ากินเพื่อเป็นผักเพื่อความอร่อยอย่างเดียวนะคะเขายังมีสารบางตัวที่ป้องกันมะเร็งได้ค่ะ
อันนี้แหละคือผักบ้านนาเฮามันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเฮาเบิดแหละพี่น้องนะว่าแต่บ่มีสาร <laughs> สารเคมีนะปลอดสารปลอดสาร สุดยอดผักก็ได้แล้วสมควรแก่เวลาไปหากินข้าวแลงก่อนเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> ไป